สวัสดีครับ ผมดอสนะฮะ จากดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้าครับ วันนี้เป็นการถ่ายแบบแพ็คคู่ แล้วก็ขายแบบแพ็คคู่นะ ซึ่งมีแต่รถประหลาดหายากและดีมาก และเป็นเจ้าของเดียวกันทั้งคู่เลยนะ นี่คือ Toyota รา ฟ โฟร์ กับ Mercedes-Benz นะฮะ ตากลม ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ นะ ซึ่งสภาพดีทั้งคู่นะ แล้วขายแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ต้องเอาไปทั้งสองคันนะ ไม่มีการขายแยก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า Toyota รา ฟ โฟร์ คันนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้เครื่อง สองพัน นะ แล้วก็เป็นขับ สี่ ด้วย สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับ สภาพเดิมๆหมดเลยนะ ลูกค้าอยากจะเอาไปทำอะไรเพิ่มก็เรื่องของคุณเลย แต่ตอนนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างติดใช้งานได้หมดเลย ใช้ชีวิตประจำวันได้ ที่เหลือคุณไปแต่งเอาเองนะครับ เรามาดูกัน ไฟหน้าใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะ แล้วก็ไฟอีกด้านก็ใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในนะครับ แล้วก็นี่รังผึ้งด้านหน้านะครับ ก็อาจจะไม่ดำเท่าไหร่นะ โอเคนะครับ แล้วก็ทรงรถข้างๆจะเป็นแบบนี้เล็กกระทัดรัด ขับสี่เหมาะกับนักศึกษาเหมาะกับคนที่ต้องการเอาไปแต่งลุยป่า เหมาะกับคนที่อยากได้รถราคาไม่แรงไว้ใช้งานนะครับ แต่คันนี้โคตรเด็ด มาดูคันนี้กันต่อนะ ดูสภาพด้านในกัน คุณจะอึ้งกับเบาะมากๆเลยนะ เบาะเนี่ยเป็นเบาะเดิมๆนะครับกำมะหยี่ลายหน้าหลังเหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็เบาะไม่มีขาดเลยนะครับ ปีกมีล้มนิดนึงตรงนี้นะฮะ โอเค แล้วอันนี้คือเกียร์ออโต้นะ โอเคนะครับ แล้วก็อันนี้แผงประตูนะครับ บวกกับกระจกไฟฟ้าสำหรับคันนี้เครื่อง สองพัน นะครับ สองพัน เบนซิน ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ เบาะไม่มีขาดเลยสักนิดเดียวนะครับ แล้วก็แผงประตูนะ ไม่มีฉีกขาด ไม่มีรอยขีดข่วนเลย คิดดู แล้วก็นี่ไฟท้ายนะครับ แดงก่ำใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแรงตายด้านในบวกไฟทับทิมด้านล่างนะครับ แล้วก็ล้อสำหรับเปลี่ยนหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็โลโก้โตโยต้าอยู่ครบ โลโก้ รา ฟ โฟร์ อยู่ครบนะ ไฟด้านนี้มีการทำเลสิกมาอยู่นะฮะ ก็เลยบวมอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดภายในให้ดู เป็นแบบนี้นะฮะ มีแก๊สมาให้นะ แล้วถ้าใครไม่ชอบก็แค่ไปเอาออกเอานะครับ โอเค มาดูด้านนี้กัน สภาพแบบนี้ สภาพแบบนี้ มันเหมือนว่าเราได้รถคลาสสิกไปด้วย แล้วก็ได้รถลุยป่าไปด้วย ซึ่งคนละสไตล์กันเลยนะ นี่ มาดูเลยภายใน interior เนี่ยดีมากๆนะ ไม่มีขาดเลยสักนิดเดียว แล้วก็สีสันสวยงามมาก รถเนี่ยได้จากบ้านลูกค้าเลย โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องแล้วก็จะย้ายคันกัน ก็สำหรับใครที่ กำลังอยากได้รถสองคันก็พอดีเลยให้ลูกชายหนึ่งลูกสาวหนึ่งหรือว่าลูกชาย ทั้งคู่ก็เอาไปคนละคันหรือลูกสาวทั้งคู่ก็เอาไปคนละคันได้เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้หมดเลยนะครับ แล้วรถน่าใช้มากแปลกประหลาดดีไม่ค่อยไม่ค่อยมีให้เห็นเท่าไหร่นะ โอเค นะนี่คือห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยสะอาดกิ๊บเลยนะฮะ แล้วก็เดิมๆหมดเลยนะให้ดูแค่นี้พอ คือ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สอง หนึ่ง ศูนย์ หรือ Benz ตากลม ซึ่งเป็นพี่ของ Benz ตาถั่วนะ เพราะว่า ไม่ใช่สิไม่ใช่สิเป็นเป็นเป็นพี่ของ Benz ตัวนี่ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ดับเบิลยู สอง หนึ่ง หนึ่ง นะโอเคมาดูกันไฟหน้าใสกิ้งไม่มีแตกหักไม่มีแมลงตายด้านในเลยนะกระจังหน้าเงาวิ้งเลยนะโลโก้เบนซ์เด่นชัดเลย ยางใหม่ นะแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเขาเคลียร์มาหมดแล้วใช้งานได้จริงคุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้วกับคันนี้นะโชคดีมากๆนะครับ ขนาดขายคันเดียวยังขายแสนกว่าเลยแต่นี่สองคันเนี่ย ได้แค่แสนต้นๆอ่ะทำไมเราต้องขายแบบนั้นเพราะเราขี้เกียจจะลงโฆษณานะเราอยากขายให้แบบ ให้ไปจบๆเลยนะครับแล้วรถสำหรับผมเนี่ยรถทรงดีอยู่ในสภาพดีมากดูคิ้วดิ คิ้วหรืออายไลเนอร์เนี่ยไม่มีหักไม่มีงอเลยนะแล้วได้สีอะไรอีกรู้ไหมสีเขียวผู้ดี สีเขียวไฮโซนะ สีเขียวผู้ดีเก่า นะแล้วก็ได้ล้อแม็ก Mercedes-Benz หนึ่งชุด อันนี้เนี่ยเป็นตัว Elegant ด้วยนะ แล้วก็ดูกาบเนี่ยกาบครบหมดเลยแล้วดูด้านในเหล็กด้านในเห็นปะ สภาพไม่มีแตกหักไม่มีหักไม่มีงอ ใช่แล้วกระจกเนี่ยไม่มีเบียดจนแตกหักเลยเห็นปะครีม นี่ดูกระจกตรงนี้เงาไหม โคตรเงาเลยนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลัง อันนี้เห็นปะ ไล่มาจนตรงนี้นะครับไล่มาไล่มาไล่มาไม่มีบิดไม่มีงอเลยสภาพดีมาก ไฟท้าย แดงก่ำใส่กิ้งบวกลมดำด้วยนะฮะไม่มีแตกหักเลยสักนิดเดียวอันนี้บาบัสนี่เขามาติดเพิ่มเอานะโลโก้เบนซ์นี่เดิมๆเลยนะครับ รถไม่มีชนหนักเลยนะดูนี่ อันนี้เนี่ยใส่ของได้เยอะนะครับ ไม่ได้ติดแก๊สมาก่อน อันนี้เป็นของเดิมๆเขานะจาก สมัยป้ายแดงเลยนะ ก็ยังมีติดรถอยู่แต่คงใช้ไม่ได้แล้วล่ะ แล้วก็แม่แรงต่างๆนะครับที่ขันล้ออยู่ครบหมดเลยนะสภาพเดิมหมดเลยนี่เดิมเดิมแม้กระทั่งที่ล็อกยางอะไหล่ยังอยู่เลย คันนี้ถือว่าเป็นคันที่สภาพโคตรดีเลยนะครีม แล้ว ถ้านับราคานะราคาถูกเกินไป กับที่เราขายคือคนที่เอาไปเนี่ย สามารถเอาไปตั้งขายทำกำไรต่อได้ ครีมแม่งบ้ามาก นี่ ใช่ ไฟฉุกเฉินเห็นไหม นี่ อ๋อไม่เด้งไม่เด้งออกไม่เด้งออก ไม่เด้งออก โอเคมาต่อด้านนี้ ทรงดี ท้ายไม่มีห้อยดู ไม่มีห้อยเลย แล้วรถเนี่ยไม่มีเบียดไม่มีอะไรสักนิดเดียวนะครับแล้วเขาทำมาเพื่อใช้งานจริงๆอะไรที่ไม่ดีเนี่ยเปลี่ยนหมดแล้วนะ มาดูกันต่อ ดูสภาพภายใน ไม่มีขาดไม่มีขาดเบาะปรับไฟฟ้านะครับไม่ใช่กระจกปรับไฟฟ้าลายไม้ฉ่ำมากนะแล้วก็ดูเบาะด้านในนี่คือเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานตรงปีตรงรุ่นเลยนะ โอ้ มันเป็นอะไรที่ดีจริงๆว่ะ นะครับ นี่ สวัสดีครับก็สำหรับสปอนเซอร์คนไหนอยากให้เรารีวิวสินค้าช่วยต่อคิวก่อนช่วงนี้ยังไม่ว่างอย่าเพิ่งส่งของมาหรือว่าอย่าเพิ่งส่งเมลมาเพราะตอบไม่ไหวแล้วก็ฝากผู้จัดการ ฝากผู้จัดการบอกด้วยนะครับก็อย่าเพิ่งตอนนี้เรายังไม่รับรีวิวสินค้าให้หยุดไว้ก่อนโอเคครับไปกันต่อครีม ไม้ฉ่ำมากฉ่ำมากฉ่ำมาก ปรับไฟฟ้า นะครับแล้วก็แอร์แบ็กฝาแอร์แบ็กยังอยู่อยู่เลยนะแล้วอันนี้เห็นปะสภาพดีมาก สิ่งที่พี่ชอบที่สุดนี่คือนี่ เชิงบันได แล้วก็ดูเบาะคนนั่งข้างดิโคตรเอี่ยมเลยนะครับ เบาะไม่มีขาดเลยนะ คอนโซลหน้าสภาพก็ดีนะครีม เอ่อช่องแอร์เนี่ยไม่มีแตกหักสักกันนิดเดียวอ่ะเข้าใจป่ะทุกคน แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับแล้วก็ ลายไม้ต่างๆนะครับ สิ่งต่างๆที่เป็นไม้ตรงคอนโซลเนี่ยอยู่ครบหมด และสภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะเราไปดูอีกสองฝั่ง แต่ขอให้ดูตรงนี้ก่อนกระจกไม่มีเบียดจนแตกหักเลยนะครับ แล้วก็ครีมดูกระจกแล้วใช่ไหมครีมดูกาบดิทั้งสามชิ้นน่ะ บวกกับเหล็กที่อยู่ภายในสภาพแม่งโคตรดีเลยครีม แม่เจ้าโว้ย อะไรมันจะขนาดนั้นวะมาดูกันต่อ แล้วก็ มีแอร์หลังมาให้นะครีมนะเห็นไหมแอร์หลัง แล้วก็นี่เบาะไม่มีขาดเลยสักนิดเดียว ดูแผงประตู
หนังไม่ห้อยเลยนะ
ไม่ไม่มีขาดด้วยแล้วสะอาดมากๆเห็นไหม โอเค แล้วก็สำหรับใครเบาะเบาะคนนั่งเบาะคนขับนะ อาจจะมีรอยเหี่ยวย่นเยอะหน่อยเกิดจากการใช้งานนะครับ นะแล้วก็มาดูพวงมาลัยลายไม้ฉ่ำนะ แล้วก็ดูคอนโซลหน้ากันนะครับเป็นแบบนี้ นะคอนโซลหน้า โอเคแล้วก็ดูข้างๆตรงนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะทุกคน มาดูห้องเครื่องกันว้าวว้าว เครื่องเดิม นะครับ แผ่นคอมพิวเตอร์อยู่ตรงนี้ ไม่ได้ลงน้ำยาดำๆเลยที่คุณเห็นเนี่ยเป็นสภาพที่ดีมากๆเลยนะ โอเคครับ โอเคก็ เรามาฟังราคากันนะครับ สำหรับสองคันนี้นะ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ กับ Toyota ราฟ โฟร์ คันนี้นะครับ เราเนี่ยขายสองคันเนี่ยแสนสองหมื่นเจ็ดพันบาทเท่านั้นเอาไปคันเดียวได้ไหมไม่ได้แยกขายได้ไหมไม่แยกนะครับ เอาไปก็คือต้องเอาไปทั้งสองคันเลยนะครับแล้วก็ ก็ขายราคาสดนะครับแสนสองหมื่นเจ็ดพันบาทนะสำหรับสองคันนี้นะแล้วก็ สำหรับใครสนใจอันนี้พิเศษหน่อยให้เบอร์พี่พันธ์เลยศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้าพี่พันธ์ดีพนรัตน์หนึ่ง เก้า เก้า เก้าครับแล้วก็ add มาเลยที่ at sign หรือ A วงกลม D D แล้วก็เลขสาม สี่ครับผมอ่านว่าอะไรบ้างคิม ถูกต้องนะครับทวนอีกครั้ง at sign หรือ A วงกลม D D สาม สี่ครับผมก็สามารถ add มาเป็นเพื่อนกับเราแล้วก็สามารถคุยรายละเอียดได้นะแล้วก็แต่ก็อยากให้โทรหาพี่พันธ์ แล้วก็ผมรู้สึกว่าคุ้มค่ามากใครที่เอาไปก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ